สำหรับคนที่ทำลูกเซฟได้แล้วนะ อันเนี้ยจะเป็นขั้น advance ของลูกเซฟ ซึ่งเขาจะเรียกว่าเซฟกระชาก ลูกเซฟปกติใช่ปะมันจะไปแบบสูงๆเลย จะไปสูงๆเลย แต่เซฟกระชากอ่ะ มันจะเหมือนแบบข้ามหัวคู่ต่อสู้ไปนิดนึง ระยะลูกที่มันจะไปอ่ะ มันจะไปแบบเฉียดหัวคู่ต่อสู้นิดนึง ในระดับที่แบบ คู่ต่อสู้ต้องเอื้อมไม้ยืดไม้ไปตี ลูกเนี้ยมันเอาไว้ชิงจังหวะทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักได้ แล้วเราสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้นและต่อไป พอคู่ต่อสู้เสียหลักเนี่ยวิธีการตีเหมือนลูกเซฟปกติเลย ตั้งหน้าไม้ ตีปกติ แต่แค่มันจะมีจังหวะที่จังหวะรอลูกนิดนึงแล้วค่อยค่อยตี หรือบางคนอาจจะเป็นการย่ำ ย่ำอย่างนี้เพื่อตี บางคนก็จะเป็นโดดปุ๊บแล้วค่อยตีอย่างนี้ ใช่โดดแล้วมีจังหวะรอแล้วตี มีอีกทริคนึงเราจะวาดแขนมาอย่างนี้ใช่ปะเราจะวาดแขนมาอย่างนี้ก่อน แล้วเราจะหยุดจังหวะแป๊บนึงแล้วค่อยตีไป มันจะเป็นเหมือนการหลอกจังหวะนิดนึงทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักได้ง่ายกว่า เนี่ยมันจะมีจังหวะเบรกนิดนึง